ลูกทุ่งสาวหนิง ปัทมารับมีคนคุยเผยสเปคชอบหนุ่มหุ่นหมีตลกแบบอาไทกลมกิ๊ก เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เหมือนหัวใจจะเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับอาไทกลมกิ๊กที่ตอนนี้ดาราตลกและทีมงาน บริษัทฮาไม่จำกัดต่างพากันอิจฉาเจ้าตัวแบบสุดๆหลังจากได้รู้ว่าตอนนี้อาไทซุ่มคบกับใครอยู่ขนาดนิกกี้ณฉัตรยังเอ่ยปากอิจฉาอาไทซึ่งมีคนมาเฉลยว่าสาวที่อาไทซุ่มคบอยู่ตอนนี้คือนักร้องลูกทุ่งสาวหนิง ปัทมาเมื่อย้อนดูรายการรู้หน้าไม่รู้ใครเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหนิง ปัทมาได้มาออกรายการร่วมกับอาไทพิธีกรและแขกพากันแซวและชงถามหนิง ปัทมาและอาไทถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ซึ่งหนิงบอกว่าสถานะหัวใจตอนนี้เรียกว่ามีคนคุยก็ได้ค่ะสเปคที่ชอบชอบคนหุ่นหมีเป็นผู้ใหญ่ชอบคนอบอุ่นค่ะตลกได้ถามว่าอย่างอาไทได้ไหมได้นะคะขณะที่อาไทซึ่งถูกถามว่าหนิง ปัทมาใช่สเปคหรือไม่เจ้าตัวก็ได้ตอบว่าทุกอย่างเต็มสิบไม่หักเลยชื่นชอบเขาอาไทกลมกิ๊กหรือมีชื่อจริงว่าสุภทัศน์โอภาสเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นลูกชายของนักแสดงตลกบุญชูเชิญยิ้มด้านการศึกษาจบการศึกษาจากโรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์และศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดง มหาวิทยาลัยศรีปทุมปัจจุบันอาไทเป็นนักแสดงมีผลงานมากมายเคยศึกษาดูใจกับน้ำเพชรอิสรีธรากูลพิพัฒน์ก่อนจะเลิกรากันไปด้านชีวิตในวงการบันเทิงอาไทกลมกิ๊กเคยเผยว่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นตลกเหมือนกับคุณพ่อบุญชูเชิญยิ้มมาตั้งแต่เด็กโดยมักจะเปิดวิดีโอตลกของพ่อดูจนจำบทได้ซึ่งในวัยสามขวบได้ไปแสดงเลียนแบบพ่อหน้ากระจกทำให้พ่อเห็นแววพาไปเล่นตลกด้วยโดยใช้ชื่อว่าศรีธนนชัยเชิญยิ้มก่อนที่จะได้มาออกรายการเกมพันหน้าร่วมกับลูกนักแสดงตลกคนอื่นๆและไปเข้าตากิ๊กเกียรติกิจเจริญจึงชักชวนมาร่วมรายการกลมกิ๊กหลังจากนั้นอาไทได้เข้าวงการบันเทิงเต็มตัวและอีกหนึ่งความฝันของอาไทคือการแสดหนังบูแอคชั่นที่ชื่นชอบดูมาตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะหนังของเฉินหลงและจาพนมซึ่งจริงจังถึงขั้นไปลงคอร์สเรียนกับอาจารย์พันนาฤทธิไกรและยังถือเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายก่อนที่อาจารย์พันนาจะเสียชีวิตอีกด้วย ปัจจุบันอาไทมีผลงานอื่นๆให้ได้ชมมากมาย ปัทมานาคสวัสดิ์วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือชื่อในวงการคือหนิง ปัทมาเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวไทยอดีตสังกัดแกรมมี่โกลด์ปัจจุบันสังกัดค่ายศิลปินอิสระเธอเข้าสู่วงการจากการเป็นนักร้องในศึกวันดวลเพลงทางช่องวันพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอได้ลงนามสัญญาการเป็นศิลปินสังกัดแกรมมี่โกลด์อย่างเต็มตัวในเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนิง ปัทมาได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่แกรมมี่โกลด์ในสังกัดแกรมมี่โกลด์หลังหมดสัญญากับค่ายแกรมมี่โกลด์เมื่อสองปี ปัจจุบันเป็นศิลปินอิส